ครับสวัสดีครับลุง ครับตอนนี้เรามาอยู่ครับ ปลาไหลไปนาครับทุ่งนาท่วมใหญ่อันนี้อยู่บ้านไหนลุงลุงชื่ออะไรเนาะ
นนทาม
ลุงชื่ออะไร
ทีนี้
สิริ สิเพาะกันละ <laughs> อยู่บ้านนนครามนี่มาดูกล้องแปลนไหมครับ นี่กับบ้านนนคราม นนครามครับนี่กับบ้านที่กันกับบ้านอะไรนี่ โค้งมะกอกครับ อันนี้ก็ไปนี่ก็ไปปราสาทเนาะ ปราสาทไปดอนเท่านะครับ มาสอบถามสาธารณสุขสุดิบเรื่องข้าวหน้ามันเองเป็นไงช่วงนี้ครับพอ
โอ้ย
อันนี้วันที่16 สิงหา65อันนี้เขาเรียกขึ้นแรมอะไร
ออกใหม่นี่
อันนี้ขึ้นเนาะขึ้นเนาะทางขึ้นเนาะ
เป็นเก่าฮะ
ลืมค่ะเนาะ โอเคครับ
เรียมวันนี้
<laughs> ลืม <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ลืม
เรียมวัน
เป็นยังไงเนี่ยครับของลุงมีจักไหร่ตอน
นี่ก็
ที่ทำ
ประมาณ6 ไร่ 7 ไร่อยู่แล้วประมาณ10
เนี่ย
ไร่ไป
ประมาณ10 ไร่เลี้ยงลูกจากหลานหมดแล้วเนาะ
เรียนเด็กการมาแล้ว
ทีนี้ อันนี้ใช่ไหมของเจ้าของ
ของเขา
ของเขา <laughs>
นี่ที่แก้นี่แหละ
นี่ของเจ้าของครับ
ไปแล้ว
โอเคครับ
ไปบอกไง
น้ำ เดี๋ยว เราทำนาทันฤดูกาลไหม
ก็ทันอยู่แต่ว่ามันก็จังหวะปีนี้ไม่ฝนไม่ตกหรอก
ฝ่าฝน ตกไม่
ตกไปมีน้ำหงที่
นางไม่หงพอได้
พอได้
เนาะ แล้วคล้ายๆแล้วก็หวานก่อนฝนนะหรือไงหรือหวาน
คือ หวาน
ช่วงจังหวะฝนมันชะลอ
จังหวะฝนนี่แหละ
จังหวะฝนที่มันทิ้งช่วง แต่นี่มัน โอมันจะมันดีไหมมันโอเคไหม มันพอใจไหม
มัน เจ้าดึงก็ดีเจ้าดึงก็โตเต็มที่ ทำให้ราคามันหอยก็ กินมา
แล้วจะถามยังไง มันจะทันได้ออกดอกออกรวงไหมไม่ถึงแต่มันก็น่าจะทันอยู่เนาะ
ก็
ฝนก็ครึมๆอยู่
จังหวะให้รู้มันยังไง น้ำทามันก็แห้งเพราะเป็นน้ำทะเลแหละ
หมายความว่าไง น้ำเค็มเนี่ย
น้ำขึ้นน้ำลงนะ
อ๋อ คือลงดอก
น้ำขึ้นน้ำลงไปดูไว้
โว้ย
น้ำไว้น้ำขึ้นน้ำลง
เออเนาะ ไอ้น้ำลำซีไก่เนาะ
ใช่
วันนี้คืนเอาพรุ่งนี้มันลด โอ้
พอจะสูบน้ำใจเขาเอา ลดอีกแหละ
เนี่ย โอ้ก็เกี่ยวเขาระวังเรื่องน้ำลำซีไก่ว่ามันจะมาหึมๆมึงเนาะ
มันจะมาไหมล่ะ
<laughs> หลวงว่า
มา
ครับ
มาก็ไม่รวมเนาะ
เนาะ
ว่า
ช่วงนี้เนาะ เหมือนกับ มันไม่คล้ายๆมันน้ำมันเชิงจะ ขาดเนาะ
น้ำ
ความรู้สึกใช่ไหม น้ำไม่พอให้เขา พองามพอสมควรอะไรประมาณ
น้ำ ใช่
นี้ ครับวันนี้ก็มา พูดคุยเรื่องเขาน้ำบ้าน ละเวิงนี่เนาะทางละเวิงใหญ่เนาะ
ครับ
ไปทางบ้าน
มันคาเป็น
ตำบลตำบลอะไรก็เลย
เมืองภาษา
ตำบลเมืองศาสตร์คงจะคล้ายๆกันแต่บางตำบลก็งามเนาะ
ครับ บางบน
บางบนมันติด
บางหมู่บ้านบางตำบลเขาก็ดี
โอเคครับ อันนี้ ลุงอยู่กับ ลุงทำ5 ไร่6 ไร่
ครับ
ถ้าได้เต็มที่ได้จักกระสอบ
ก็ประมาณได้20-30กระสอบอย่างเนี้ยคิดว่านะ
20-30 กระสอบ แต่ถ้าเกิดมันแรง
แต่มันปีนี้คงจะไม่ได้ดอกครับ
ไม่เป็นไรรัฐบาลจะช่วยด้วย <laughs> ปีที่แล้วได้ช่วยไหมรัฐบาล
ถ้าว่าเขาช่วยอยู่จะให้ลูกสาวเขาทำเอา
อ๋อโอเคครับวันนี้ก็มา
คนละ 4 ไร่
พูดคุย
5 ไร่ไป
กับลุงสิรินามสกุลอะไรครับ
เสนาจอหอ
ลุงสิริเสนาเจ้าหอโอเคครับ ครับวันนี้ก็มาพูดคุยให้ความรู้ว่า อัปเดตข่าวสารข้อมูลแถวตำบลเมืองปราสาทคล้ายๆเป็นตัวแทน มันก็จะคล้ายๆกันเนาะโซนนี้เนาะไปทางไอ้อำเภอโนนไทยขอบคุณลุงครับสวัสดีครับ